น้องเบสก็จะชอบเนี่ยค่ะ เขาออกเกือบทุกวันเลยนะคะ ดอก บานทุกวันเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดู ห้า ดอกไม้นะคะ ที่ออกดอกเรื่อยๆกันเลยค่ะ จะมีดอกอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ดอกแรกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือดอกบานชื่นนั่นเองค่ะ ดอกบานชื่นเนี่ยนะคะเขาก็ออกดอกแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เด็ดออกมานะคะ แล้วก็เอามาโปรยเขาก็ ขึ้นแล้วนะคะ แห้งๆแบบนี้ค่ะ
ดอกบานชื่นนะคะ จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมปลูกมากชนิดหนึ่งค่ะ เนื่องจากดอกของเขานั้นนะคะ มีสีสันที่สวยงาม มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีค่ะ ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลมาก เติบโตและให้ดอกเร็ว บานชื่นนั้นนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่โล่งแจ้ง เป็นต้นไม้ที่ชอบแสง สามารถปลูกได้ตลอดฤดู และทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อนั้นก็มีความเชื่อกันว่า จะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่ครอบครัว เนื่องจากคำว่าบานชื่น เป็นคำมงคลที่แสดงถึงความเบิกบาน มีความสุขนั่นเองค่ะ
ดอกที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกพุทธรักษานั่นเองนะคะ ดอกพุทธรักษานะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่ออกดอกได้เรื่อยๆเลยเหมือนกันนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีเลยค่ะ แต่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะมีสีเหลืองกับสีแดงค่ะ นี่นะคะ ออกดอกได้เรื่อยๆเลย พุทธรักษาค่ะ
ดอกพุทธรักษานั้นนะคะ จะมีด้วยกันหลากสีค่ะ เช่นสีแดง สีแดงอมเหลือง สีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีขาว เป็นต้นค่ะ ดอกพุทธรักษานั้นนะคะ ก็สามารถออกดอกได้เรื่อยๆ โดยจะออกดอกนะคะ เป็นช่อบริเวณปลายยอดของลำต้น ก้านช่อดอกนั้นยาวดอกพุทธรักษาสีเหลืองนะคะ ก็เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อ ด้วยเพราะชื่ออันเป็นมงคลของคำว่าพุทธรักษาที่หมายถึง พระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อ จึงเสมือนหนึ่งการบอกรักและเคารพบูชาพ่อ ซึ่งเป็นผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้แก่ครอบครัวค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อนั้น คนไทยสมัยโบราณท่านเชื่อกันว่า หากบ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้ ประจำบ้าน จะช่วยปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้มีเหตุร้ายหรืออันตรายใดๆ เกิดแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย เพราะพุทธรักษาเป็นพันไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาให้มีแต่ความสงบสุข คือเป็นพันไม้มงคลนามนั่นเองค่ะ
นี่มาดูดอกที่สามกัน ดอกนี้นี่ ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวนี่เลยค่ะ อรัญญาก็มาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ เขาก็ออกดอกได้เรื่อยๆเลยค่ะ ดอกของเขานะคะ บาง บางเดือนเนี่ยนะคะ เขาก็จะออกสองดอก บางเดือนก็ออกดอกหนึ่งนะคะ เขาก็ออกเรื่อยๆเลยสำหรับดอกกระเจียวนะคะ
ดอกกระเจียวนั้นนะคะ ก็เป็นไม้ล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน อยู่ได้หลายปี ดอกออกเป็นช่อแน่นแบบช่อเชิงลด รูปทรงกระบอก ดอกกระเจียว หรือที่เรียกว่าเพาะพอในภาษากะเหรี่ยง เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ชาวกะเหรี่ยงนำมาประกอบอาหาร โดยนำหน่ออ่อนและดอกไปลวก เพื่อจิ้มกินกับน้ำพริก ลาบและขนมจีนน้ำยาแต่ถึงแม้ดอกกระเจียวนั้นนะคะ จะมีสรรพคุณมากมาย อย่างเช่นช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รวมถึงนะคะ เชื่อว่าสามารถช่วยแก้อาการมดลูกอักเสบหลังคลอดได้ แต่ส่วนเหง้าและใบของกระเจียวนั้นนะคะ กลับไม่ควรนำมารับประทาน เนื่องจากจะมีฤทธิ์ร้อน คล้ายกับขิงและข่า ทำให้สามารถเป็นพิษกับร่างกายได้ หากรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ
ดอกที่สี่นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกพุทธสุภโชคค่ะ พุทธสุภโชคนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่ออกดอกได้เรื่อยๆเลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็นิยมนำมาจัดเป็นสวนนะคะ เป็นตามทางเดินนะคะ เป็นรั้วด้วยนะคะ ดอกพุทธสุภโชคนี่ค่ะ จะเป็นดอกขาวๆไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ
ดอกพุธสุภโชค ดอกของต้นพุธสุภโชคนะคะ ก็เป็นดอกเดี่ยว มักออกตามปลายยอดหรือปลายกิ่ง ดอกจะมีสีขาว ต้นพุธสุภโชคนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก คำว่าพุทธนะคะ ก็หมายถึงความแข็งแรง ความสมบูรณ์ ความเจริญเติบโต ซึ่งเป็นความหมายของความเจริญมั่นคงคนไทยสมัยโบราณนะคะ ท่านก็มีความเชื่อกันว่า ต้นพุธสุภโชคนั้นคือไม้มงคลที่ช่วยเสริมในเรื่องของความเจริญมั่งคั่งค่ะ
ดอกที่ห้านะคะ แพงพวยนั่นเองค่ะ แพงพวยนะคะ ก็เป็นไม้ดอกที่ออกดอกได้เรื่อยๆเลยค่ะ น้องเบสก็จะชอบเนี่ยค่ะ เขาออกเกือบทุกวันเลยนะคะ ดอก บานทุกวันเลย อ่าทำไมคะ ขอบคุณค่ะ นี่มาเด็ดให้ลูกสาวทุกวันเลยค่ะ แพงพวยนะคะ ก็จะมีแพงพวยไทยแล้วก็แพงพวยฝรั่งนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ออกดอกได้เรื่อยๆเลยค่ะ
แพงพวยนะคะก็เป็นต้นไม้ล้มลุกที่มีดอกสีสันที่สวยงาม เราจะพบได้ง่ายมากนะคะ ตามข้างทาง ริมทางเท้า หรือตามแนวถนน เกิดและเจริญเติบโตได้ค่อนข้างง่าย แม้ในสภาพพื้นที่ดินไม่สมบูรณ์มากนัก เหมาะมากนะคะกับการปลูกในสภาพอากาศร้อนๆของประเทศไทย อีกทั้งนะคะไม่ต้องการการดูแลที่ยุ่งยาก ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ จึงทำให้หลายๆบ้านนั้น นิยมปลูกแพงพวยเป็นไม้ประดับแนวรั้วและไม้ประดับสวนค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ น้องเบสสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ ค่ะสิ ค่ะ <laughs>